สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำแกงหัวปลายี่สกนะครับ ใส่ไข่มดแดงนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ พอเดือดเราก็ใส่หัวปลาลงไปเลยครับ แล้วเราจะปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วก็เกลือนะครับ นิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาตะไคร้หั่นใส่เข้าไปเลยนะครับ วันนี้เราก็จะใส่พริกสดนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็ตำพอแหลกนะครับ ตำพอแตกก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เราไม่ใส่พริกแกงครับ <laughs> ก็เอาน้ำล้างครกใส่เข้าไปก็ได้ความเข้มข้นและความหอมด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไข่มดแดงนะครับ ตัวเป้งนะครับ แล้วก็เป็นยอดผักหวานนะครับ นิดหน่อยนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้ความหอมมากๆ เลยครับเพื่อนๆ ก็เป็นอาหารง่ายๆ นะครับ ทำทานกันเองครับ ทำกับแกล้มนะครับ หรือเป็นกับข้าวก็อร่อยครับ จัดว่าเด็ดมากครับเพื่อนๆ ต้มแล้วก็กินมาบ่อยนะครับ วันนี้ต้องกินแบบน้ำแกง สไตล์น้ำแกงมั่งนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมผักชีนะครับ ก็หั่นยาวๆ หยาบๆ ครับ ตอนนี้สีสันดูน่าทานมากเลยครับเพื่อนๆ และความหอมก็สุดยอดเลยครับ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะครับ วันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าสดนะครับเพื่อน ใส่เข้าไปให้หอมนะครับ จากนั้นก็ลองชิมรสชาติดู แล้วก็ปรุงเพิ่มได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ เมนูนี้เราจะได้ความหอมและความเปรี้ยวจากไข่มดแดงครับเพื่อนๆ ก็เป็นเมนูง่ายๆ บ้านๆ ครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ รสชาติที่ออกมาก็ถือว่าเด็ดมากครับเพื่อนๆ ก็ได้ความเปรี้ยวจากไข่มดแดง และความหอมครับ ก็กลิ่นหอมสไตล์กึ่งแกงกึ่งต้มนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ